มาร์กี้ปวดไหล่ขวาไม่รู้สาเหตุหายสงสัยหลังเจอคลิปนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นแก๊งเพื่อนสนิทที่ร่วมยินดีในงานแต่งหมากคิมสำหรับสาวมาร์กี้ราศีเจ้าตัวได้เผยภาพบรรยากาศงานแต่งแสนอบอุ่น แต่มีสิ่งไม่คาดคิดหลังจากที่จบงานแต่งของหมากคิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น สาวมากกี้ได้โพสต์สตอรี่ IG พร้อมระบุข้อความในสตอรี่ว่าตื่นมาปวดไหล่ขวาแบบงงๆ ไม่รู้สาเหตุ หาสาเหตุเจอแล้วค่ะ ซึ่งในสตอรี่ของสาวมากกี้ยังมีคลิปที่เจ้าตัวนั้นกำลังปาร์ตี้อย่างสนุกสนาน แถมยังอุ้มสาวคิมแล้วหมุนรอบอีกด้วยงานนี้ทำเอาแฟนๆเห็นแล้วขำไม่หยุดค่ะ สร้างเสียงหัวเราะได้ตลอดเลยค่ะสำหรับแก๊งนี้